เคยไหมที่เห็นเจ้าเหมียวที่บ้านกินอาหารเสร็จปุ๊บก็เดินไปนอนต่อปั๊บพร้อมกับคำถามที่ว่านี่มันขี้เกียจไปหรือเปล่า หรือกินแล้วนอนแบบนี้จะอ้วนไหมนะ วันนี้เราจะมาไขปริศนาพฤติกรรมสุดชิลของน้องแมว ว่าการกินแล้วนอนนั้นจริง ๆ แล้วถือเป็นเรื่องที่ดีไหม รับรองว่าฟังจบแล้วจะเข้าใจเจ้าเหมียวมากขึ้นและจะเลิกบ่นว่ามันขี้เกียจไปเลย สวัสดีทาสแมวทุกคน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกในเรื่องที่ทาสแมวหลายคนคงเคยสงสัยกันมานาน นั่นก็คือพฤติกรรมสุดคลาสสิกของน้องแมว กินแล้วนอน เชื่อว่าหลายคนต้องเคยเห็นภาพนี้จนชินตา เจ้าเหมียวเดินเข้ามาหาอาหาร กินจนหมดจาน แล้วก็เดินไปทิ้งตัวนอนบนโซฟาตัวโปรด พร้อมกับคำถามในใจของทาสว่า แล้วจะไม่ออกไปวิ่งเล่นหน่อยหรอ อ้วนนะ แต่บอกเลยว่าเราเข้าใจผิดมาตลอด พฤติกรรมกินแล้วนอนของแมวไม่ได้แปลว่ามันขี้เกียจ แต่มันคือกลไกทางชีววิทยาที่ชาญฉลาดที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาเพื่อการอยู่รอดของพวกมัน ลองจินตนาการถึงบรรพบุรุษของเจ้าเหมียว ที่เป็นนักล่าในธรรมชาติวงจรชีวิตของพวกมันประกอบไปด้วยการล่า การกิน และการพักผ่อน การล่าแต่ละครั้งต้องใช้พลังงานมหาศาล ดังนั้นหลังจากที่กินอิ่มแล้ว ร่างกายจะเข้าสู่โหมดพักผ่อนทันทีเพื่อประหยัดพลังงาน และที่สำคัญคือการเตรียมพร้อมสำหรับการล่าครั้งต่อไป การนอนหลับหลังอาหาร จึงเป็นส่วนหนึ่งของสัญชาตญาณนักล่าที่สืบทอดมาถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้การนอนหลับยังช่วยให้ระบบทางเดินอาหารของแมวทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะ ในขณะที่แมวนอนหลับ ร่างกายจะสามารถย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ลองนึกดูสิครับว่าถ้ามันกินอิ่มแล้วต้องรีบออกไปวิ่งเล่นต่อ ร่างกายก็จะไม่มีเวลามาโฟกัสกับการย่อยอาหาร ซึ่งส่งผลเสียในระยะยาวแน่นอน ดังนั้นการที่แมวกินแล้วนอน มันไม่ได้แค่พักผ่อน แต่มันกำลังทำหน้าที่ของระบบทางเดินอาหารให้สมบูรณ์แบบที่สุด แล้วจะกินอิ่มแล้วนอนแบบไหนถึงจะดี เราต้องสังเกตดูนะครับว่าการนอนหลับของแมวส่วนใหญ่ เป็นการนอนหลับลึกหรืองีบหลับ แมวใช้เวลาในการนอนหลับถึง 12-16 ชั่วโมงต่อวัน แต่ส่วนใหญ่เป็นการงีบหลับสั้นๆ หรือที่เรียกว่า cat nap ซึ่งทำให้มันรู้สึกสดชื่นและตื่นตัวได้ง่ายเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอันตรายหรือการเล่น ดังนั้นถ้าเห็นเจ้าเหมียวนอนบ่อยๆ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะ นั่นคือเรื่องปกติของมัน สรุปแล้วการกินและนอนของแมวไม่ใช่เรื่องของความขี้เกียจแต่เป็นสัญชาตญาณการอยู่รอดที่สืบทอดมา มันเป็นการกระทำที่ชาญฉลาดของร่างกายเพื่อประหยัดพลังงานและย่อยอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น ครั้งต่อไปถ้าเห็นเจ้าเหมียวกินอิ่มแล้วไปนอน อย่าเพิ่งบ่นว่ามันขี้เกียจนะ เพราะนั่นคือการใช้ชีวิตของมันอย่างสมบูรณ์แบบต่างหากล่ะบ๊ายบาย